อื้อหือลืมหน้าเก่าเลย ตะลึงทั้งโซเชียลภาพใบหน้าล่าสุดของแม่สีตางเปลี่ยนไปขนาดนี้ หลังจากที่แม่สีตางนะครับเน็ตไอดอลวลีเด็ดส้มหยุดได้สร้างความฮือฮาเมื่อตัดสินใจขึ้นเขียงศัลยกรรมใบหน้าด้วยวัย 59 ปี ก็ทำเอาหลายคนนะต่างรอลุ้นยลโฉมอย่างใจจดใจจ่อนะ ล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้เผยใบหน้าใหม่หลังจากทำได้ 8 วันแล้วที่เริ่มยุบฉายแววสวย และได้เปิดใจกับทางช่องวันบันเทิงนะครับสาเหตุที่พึ่งมีดหมอมาทำหน้าใหม่ครั้งนี้นะก็อยากจะลบคำดูถูกหรือว่าคำบูลลี่ว่าหน้าเธอปุมาตลอดชีวิต และยังเผยถึงงบประมาณในการทำครั้งนี้นะอยู่ที่ 4 ล้านบาท และยังมีสปอนเซอร์ใจดีช่วยออกให้ ถ้าออกเองทั้งหมดเนี่ยเจ้าตัวก็บอกก็คงไม่ไหวอย่างแน่นอน โดยแม่สีตางเนี่ยเผยว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยแผลมันเริ่มบวมเนี่ยมันลดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ทำมา 8 วันที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมเนี่ยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องงาน และเป็นช่วงเวลาว่างว่างมาตั้งแต่ปีใหม่โดนคืนคิวเทงานบ้างถ่ายหนังเนี่ยไม่ถึง 10 คิวก็ต้องยกกองว่างไปถึงกรกฎาคมก็เลยตัดสินใจทำในช่วงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไปเสริมหน้าอกมาแล้วนะครับทำมาแล้ว 3 วันก่อนที่จะไปเปิดกล้องนะครับสำหรับการอัพหน้าใหม่ครั้งนี้นะครับเจ้าตัวบอกว่าก็อย่างที่บอกนะเพราะว่างานโดยตรงจากงานต่างประเทศและที่สำคัญนะงานภาพยนตร์ของตัวเองก็คือเรื่อง The Golden Moon หาตัวแสดงเป็นแม่มาลำบากก็คุยกับผู้กำกับว่าจะดึงหน้าก่อนได้ไหมตอนแรกก็ไม่ได้จะทำเยอะแบบนี้จะดึงแค่หน้าก็เลยไปคุยกันประเมินกันตอนแรกนะก็ประมาณ 900,000 กว่าบาททีนี้เนี่ยดึงหน้ามันยังไม่พอนะคนแก่เนี่ยมีโครงมีโหนกมีเหนียงเนี่ยก็เลยต้องตัดแก้มตัดโหนกนะพร้อมกับเสริมคางแล้วก็ตัดปากล่างนั่นเองนะครับโดยล่าสุดนะครับโซเชียลก็ถึงฮือฮานะเมื่อเห็นภาพของแม่สีตางเนี่ยขณะที่กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อชื่อดังแต่ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันแบบงงๆไปตามกันนั่นเหรอหน้าตาของแม่สีตางเนี่ยยังไม่เข้าที่เลยนะแต่ยังดูดีได้ขนาดนี้เลย แทบไม่น่าเชื่อหลายคนบอกว่าโดนแกงแล้วสินะเชื่อว่าภาพจริงของแม่โอ้แม่เจ้าทำไมมันเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง